สวัสดีครับ วันนี้จะพาทุกคนไปชมการจัดแสดงโซนนิทรรศการที่น่าสนใจ ในอาคารพิพิธภัณฑ์ธรรมชาติของสวนพฤกษศาสตร์สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์อำเภอแม่ริมจังหวัดเชียงใหม่กันครับ ก่อนเข้าชมโซนต่างๆในอาคาร จะมีมาตรการป้องกันโควิด สิบเก้า ให้ปฏิบัติตามก่อนเข้าชมกันด้วยนะครับ ตอนนี้เราอยู่กันที่โซนนิทรรศการความหลากหลายทางชีวภาพ ในโซนนี้จะมีห้องนิทรรศการให้ชมกัน สี่ ห้อง ตามไปดูในคลิปนี้เลยครับ ห้องที่ หนึ่ง ห้องความหลากหลายทางชีวภาพ ที่บอกเล่าความหมายของความหลากหลายทางชีวภาพ การกำเนิดโลกของเราใบนี้ และจะแสดงตัวอย่างหินและแร่ต่างๆ ให้ทุกท่านได้ชมกัน ห้องที่สอง ห้องก้าวแรกของพฤกษศาสตร์ในประเทศไทย ทุกท่านจะได้พบกับประวัติการค้นพบพันไม้ในประเทศไทย เป็นพันไม้ชนิดใหม่ของโลก และหุ่นจำลองนักพฤกษศาสตร์ ผู้บุกเบิกวงการด้านพฤกษศาสตร์ในประเทศไทย เมื่อเราเดินผ่านอุโมงค์ที่เล่าถึงปัจจัยที่ทำให้เกิดป่าชนิดต่างๆ ก็จะพบกับห้องที่สาม จะเป็นห้องผจญภัยสิบป่าไทย ที่บอกถึงลักษณะของชนิดป่าต่างๆ ที่มีอยู่ในประเทศไทย และพันไม้จำลองที่น่าสนใจในแต่ละชนิดป่าต่างๆและห้องสุดท้าย ห้องที่สี่ ของโซนนิทรรศการนี้ จะเป็นห้องมหัศจรรย์ผึ้งและดอกไม้ ที่เล่าเรื่องราวความสำคัญของผึ้งหรือแมลงและดอกไม้ สายพันธุ์ของผึ้งที่พบในประเทศไทย และการจำลองการมองเห็นของผึ้งครับ ทุกท่านสามารถเข้าชมโซนนิทรรศการต่างๆ ในอาคารพิพิธภัณฑ์ธรรมชาติ ของสวนพฤกษศาสตร์สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์ อำเภอแม่ริมจังหวัดเชียงใหม่ได้ทุกวัน ตั้งแต่เวลา เก้านาฬิกาถึง สิบหกนาฬิกา โดยไม่เสียค่าเข้าชมเพิ่มเติมครับ